ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะอุ้ยมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ สว่างสว่างเลยแม็กไลเนอร์ก็คือสภาพดีนะคะอ่าสวยๆเลย ภายในของคันนี้นะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ เครื่องเล่นวิทยุนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้นะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ มี voice control ด้วยสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้านสองถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ เป็นตัวแคบยกสูงนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยสวยมากๆเลยนะคะ ปีใหม่ไม่ใช่ปีใหม่ เป็นแคบยกสูงนะคะ ไมล์น้อยผ่อนสบายๆด้วยนะคะ กับเจ้าคันนี้เลย Toyota Hilux Revo Prerunner นะคะ ตัว E ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยเนียนทั้งคันนะคะอ่าเดี๋ยวเราให้ดูไล่จากตัวกระจังหน้าก่อนเลยนะคะ กระจังหน้าสวยๆเนียนๆเลยนะคะคันนี้นี่ตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมอ่าแล้วก็คันนี้นะคะจะได้ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะอุ้ยมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ สว่างสว่างเลย แล้วก็ตัวแม็กไลเนอร์นะคะ บอกเลยว่าสภาพดีนะคะ ได้แม็กอาขอบ สิบเจ็ด นะคะ สวยๆเลย แล้วก็ตัวยางจะได้เป็นยางดันลอปนะคะ คันนี้ได้กระจกพับไฟฟ้านะคะ มีบันไดเหยียบขึ้นให้ด้วยนะคะ มีคิ้วกันสาดนะคะ เป็น open cab เปิดได้กว้างๆแบบนี้เลย เดินเข้าออกได้สบายนะคะขนของได้สบาย เดี๋ยวให้ดูรอยอาร์คกันก่อนนะคะ แล้วก็พาไปดูซอกประตูกันต่อนะคะ นี่เห็นไหมคะ มองยากนิดนึงสีขาว นี่น็อตทุกตัวเนียนๆนะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดเลย ไม่มีร่องรอยการถอดนะคะ คันนี้เดิมๆทั้งคันบอกเลยว่าสวยๆเลยนะคะ สีขาวสวยมากอ่าแล้วก็ด้านข้างก็ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ หนูเจ็บปากนะคะ ก็เลยแบบเจ็บปาก แล้วก็ท้ายสวยๆนะคะ ไม่เคยชนมาแน่นอนนะคะ นี่เลยมีกันชนด้วยแล้วก็ตัวยางอะไรก็มีให้นะคะ อยู่ด้านล่างนี้เลยอ่าตัวแม็กไลเนอร์นะคะแม็กไลเนอร์ก็คือสภาพดีนะคะอ่าสวยๆเลย ตรงนั้นมีอะไรอยู่ไม่รู้ อ่าแล้วก็นี่เลยน็อตตรงนี้นะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะ เจ้าของเก่าคือดูแลดีมากแม็กไลเนอร์แบบอย่างนี้เลยนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่สวยๆเลยไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนเหมือนกัน เดี๋ยวเราให้ดูรอยอาร์คประตูนี้นะคะ นี่ด้านนี้จะได้ครบทั้งสองฝั่งเนาะนี่เลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะคะ <laughs> มันเขอะนิดนึงนะคะไม่ค่อยได้แกะนะคะ นี่จะนี่เห็นไหมคะอ่าแล้วก็นี่เลยอ่าน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ สวยๆเลยอ่านี่ก็เหมือนรีวิวเรียวๆเลยอ่ะนะแล้วก็นี่ มีชุดเครื่องมือให้ครบเลยนะคะคันนี้ใครได้ไปคือคุ้มนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อดีกว่าไปกันเลย ภายในของคันนี้นะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ สวยมากๆสภาพดีมากเลยนะคะ ได้เบาะแคปนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ จะเป็นเบาะผ้าสภาพดีมากเลยค่ะ คันนี้ได้เครื่องเล่นวิทยุนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้นะคะ ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ แล้วก็มีโหมดขับขี่ให้ด้วยนะคะ สอง โหมดอ่าตัวพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มี voice control ด้วยอ่าด้านบน ตัวคอนโซลด้านหน้าก็คือสภาพดีมากๆเลยนะคะ นี่ที่เก็บของเก็บของเยอะเลยนะคะอ่าแล้วก็ด้านบนนี้นะคะ กระจกจะเป็นกระจกตัดแสงนะคะ มีที่ใส่แว่นให้ด้วย พวกระบบไฟก็คือใช้งานได้ปกตินะคะ สว่างมากอ่าตรงนี้มีกระจกสองหน้าให้ด้วยนะคะ ฝั่งผู้โดยสาร แล้วก็ไมล์ของคันนี้นะคะ อยู่ที่ หกหมื่นสองพัน โลเองน้อยมากๆเลยนะคะ ใครได้ไปคือคุ้มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า <laughs> ห้องเครื่องนะคะ สวยมากๆเลย มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ เครื่องเดิมๆฟิตๆไม่รั่วไม่ซึมนะคะ สตาร์ทติดง่าย เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลย พี่ชา มาดูในส่วนของตัวคานกันต่อนะคะ คานเดิมๆนะคะ ไม่เคยชนไม่เคยเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ คันนี้สวยๆเลยนะคะ นี่น็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ สวยมากๆเลยด้านขวาก็เหมือนกันนะคะน็อตฝากระโปรงก็เนียนๆเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ มีแผ่นกันความร้อนให้ด้วย แล้วก็สติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานก็ยังอยู่นะคะ ทั้งเรารับประกันนะคะเครื่องเกียร์หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลด้วย แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ เราเปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่เราไม่ขายเราขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้เฉพาะลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเท่านั้นนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการสำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่านไฟแนนซ์เท่านั้นนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะผ่อนสบายๆเพียง แปดพัน ต้นๆตลอดอายุสัญญานะคะโปรพิเศษนะคะ ซื้อสดฟรีแวตไปเลยจะส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ รถเต็นท์เราผ่านการตรวจรับรองคุณภาพมากกว่า สองร้อย จุด รับประกันเลยว่าคุณภาพแน่นๆ เกรด เอ ทุกคัน เต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคัน ไม่บิดเต็นท์หนีแน่นอนสำหรับใครที่สนใจรถสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามีสี่เพจตามนี้เลย แล้วก็มี TikTok อีกสองช่องทางนะคะ ตามนี้เลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจ หรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลย อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตามมาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้านสอง